เออได้พี่ก็โอนตั้งแต่วันที่เราคุยกันแล้วพี่ก็โอนไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อพี่
แล้วเมื่อวานนี้พี่ก็จ่ายเงินสดไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อพี่โอนมาแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
ครับ
น้องติ๊กไม่แจ้งเหรอ
น้องติ๊กไม่ได้แจ้งติ๊กบอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่พัดจะโอนตัง ที่เหลือ ให้หมดวันนี้ครับ
ไม่ใช่พี่โอนตังค์ให้น้องติ๊กอะน้องติ๊กบอกว่าโอนบัญชีติ๊กก็ได้แต่แรกพี่ถามว่าจะให้โอนเบอร์น้องสาราไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเคลียร์กับพี่หนุ่มเองพี่โอนไปแล้ว55,000ใช่ไหมแล้วเมื่อวานเนี้ย
อ๋อแสดงว่าไม่เป็นความจริงแล้วครับพี่พัด
อ่ะน้องต้องคุยกับน้องติ๊กแหละ
ได้แต่
เพราะพี่
พี่
มีเอกสารไง
ก็เดี๋ยวพี่พัดส่งเอกสารทาง message ให้ผมทางเบอร์ที่ผมโทรหาพี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
พี่
แล้วเมื่อคืนนี้พี่จ่ายเงินสดไปนะ
ผมได้รับแล้วครับ55,000แต่ผมไม่รู้ว่ามัดจำได้ก่อนนะครับ
โอเคโอเค ได้อุ้ยพอเราตกลงกันปุ๊บพี่ก็โอนมาจำให้เลยไง
กลายเป็นกรณีดราม่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซะแล้วสำหรับหนุ่มศรรามที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาเผยว่าได้อย่าขาดกับอดีตภรรยาสาวแล้ว และได้สิทธิ์เลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียว หลังเพิ่งหย่าแก้เคล็ดไปได้ไม่นาน และต่อมาทางด้านอดีตภรรยาสาวได้โพสต์ภาพแม่ลูกสุนัข พร้อมกับข้อความว่าอิจฉาหมา หมามันยังรักลูก แล้วจุดๆๆล่ะ รักใคร และแท็กหาอดีตสามีอย่างหนุ่มศรรามทำเอาคนเข้ามาวิจารณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และล่าสุดเมื่อตอนเย็นของวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา หนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์ถึงคลิปเสียง พร้อมระบุแคปชั่นว่ารักลูกรักสามีมันเป็นแบบนี้หรอครับ เหตุเกิดวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2563 ครับผม ให้อภัยให้โอกาสให้เวลาครบถ้วนแล้วครับผม โดยคลิปเสียงเป็นเสียงสนทนาระหว่างหนุ่มกับทางเจ้าของร้านที่ไปร้องเพลง โดยระบุว่าเงินค่ามัดจำและเงินค่าตัวของศรราม ติ๊กมารับไปหมดแล้ว โดยไม่ได้โอนผ่านให้ศรราม จึงคาดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้ทั้งคู่แยกทางกัน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั่นเอง